อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนถึงศัพท์ฟิสิกส์คำว่าสภาพสมดุลนะครับอ้าวคำว่าสภาพสมดุล นะอ่าโอเค คำว่าสภาพสมดุลในที่นี้เนี่ยเราจะต้องประกอบไปด้วยการสมดุลอยู่สองชนิดและสองลักษณะนะฮะโอเคสภาพสมดุลจะประกอบไปด้วยสมดุลสองชนิดครับอันแรกเขาเรียกกันว่าสมดุล นะฮะ ต่อการเลื่อนตำแหน่งครับอ่าสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่ง นะสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งเนี่ย นะฮะก็ต้องมาดูกันว่าใครที่ทำให้มันเลื่อนตำแหน่งสิ่งที่จะมาทำให้มันเลื่อนตำแหน่งสิ่งนั้นคือแรงเพราะฉะนั้นสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งก็คือในสภาวะที่ซิกมา F ครับแรงรวมทั้งหมดเนี่ยเท่ากับศูนย์ครับอ่าแรงรวมตัวเนี้ยจะเท่ากับศูนย์นะครับก็คือมีแรงมากระทำเต็มเลยแต่แรงเหล่านี้รวมกันจะเป็นศูนย์ซึ่งเวลาเราเอาไปคำนวณนะฮะมันก็จะ split ออกมาเป็นอีกสองตัวครับก็คือซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์นะฮะและก็ซิกมา เอฟ วาย ตัวเนี้ยเท่ากับศูนย์ครับก็คือพูดง่ายๆว่าแตกแรงทั้งหมดที่มีอยู่ให้เป็นสองระนาบที่ตั้งฉากกันจริงๆมันไม่จำเป็นต้องเป็น x เป็น y นะครับขอให้เป็นสองระนาบที่ตั้งฉากกันใช้ได้โอเคนะฮะเป็นตัวนี้พอเรามีซิกมา F มากระทำกับวัตถุปุ๊บเนี่ย นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะเกิดสภาวะอะไรขึ้นนะฮะสภาวะที่มันจะเกิดขึ้นก็คือมันจะเกิดสภาวะสองอย่างครับนะฮะอ่าจะเกิดสภาวะขึ้นสองอย่างก็คือมันจะ อ่ามันจะได้ความเร็วเป็นศูนย์หรือไม่ก็คือความเร็วคงที่ครับอ่าป๋าเขียนสั้นๆอย่างนี้แล้วกันนะฮะอ่า V ใส่หมวกนะฮะอันนี้คือสภาพของมันที่จะเกิดขึ้นอ่าสภาพของมัน นะฮะการจะสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งได้ต้องเกิดจากอะไรเกิดจากแรงที่มากระทำเนี่ยเป็นศูนย์นะซิกมา F เป็นศูนย์นะครับแล้วพอซิกมา F เป็นศูนย์เนี่ยแรงเราจะ split เป็นสองตัวก็คือซิกมา F Y เป็นศูนย์และซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เป็นศูนย์นะครับและการที่ซิกมา F มันเป็นศูนย์เนี่ยมันจะทำให้เกิดอะไรขึ้นมันจะทำให้เกิดสภาวะขึ้นสองอย่างก็คือ ถ้าวัตถุหยุดนิ่ง นะฮะ V เป็นศูนย์มันก็จะคงหยุดนิ่งต่อไปแต่ถ้ามันเคลื่อนที่มันต้องเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ต่อไปไอ้เจ้าสภาวะที่ V เป็นศูนย์เนี่ยเขาเรียกกันว่าสมดุล สถิตครับ ส่วนถ้าความเร็วคงที่เขาเรียกมันว่าสมดุลจลน์ครับอ่าเพราะฉะนั้นในสมดุลเนี่ยมันจะมีชนิดของสมดุลนะฮะ สองชนิดตัวแรกก็คือสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งนะอีกตัวหนึ่งก็คือสมดุลต่อการหมุนที่เดี๋ยวเราจะเรียนแต่ในสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งอ่ะมันยังมีอีกสองสภาวะก็คือสภาวะที่หยุดนิ่งเลยกับสภาวะที่วิ่งด้วยความเร็วคงที่นะครับโอเคอ่ะตรงนี้นะครับมันคือชนิดของสมดุลนี่คือตัวที่หนึ่งนะฮะนี่คือตัวที่หนึ่งก็คือสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งทีนี้ป๋าอยากจะฝากตรงนี้ไว้นิดนึงนะฮะฝากตัวนี้ไว้นิดนึงฝากตัวนี้ก็คือในแง่ของกรณีที่เป็น การคำนวณนะฮะเป็นการคำนวณอ่านี่คือสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งนะฮะอ่าตัวที่ออกข้อสอบเยอะที่สุดนะครับมันจะเป็นสมดุลสามแรงครับ สมดุลสามแรงจะออกข้อสอบเยอะสุดเลยนะฮะสมดุลสามแรงที่ออกข้อสอบเยอะสุดเลยมันจะมีทฤษฎีที่มาช่วยตัวหนึ่งเขาเรียกมันว่าทฤษฎีรามี่นะครับก็คือถ้าสมมติว่าตรงนี้คือแรง เอฟ หนึ่ง แล้วตรงนี้อ่าตรงนี้คือแรง เอฟ สอง และตรงนี้เป็นแรงคือ เอฟ สาม นะครับและมุมตรงนี้เป็นมุมเซตาสามมุมตรงนี้เป็นมุมเซตาหนึ่งและมุมตรงนี้เป็นมุมเซตาสองนะฮะ เป็นรูปแบบนี้ทฤษฎีรามี่บอกเอาไว้ว่าสัดส่วนของแรงต่อไซน์ของมุมตรงข้ามจะเท่ากันนะนั่นก็คือได้ว่า เอฟ หนึ่ง ต่อไซน์ของมุมเซตาหนึ่งจะต้องเท่ากับ เอฟ สอง ต่อไซน์ของมุมเซตาสองและ เอฟ สาม ส่วนด้วยไซน์ของมุมเซตาสามนี่คือทฤษฎีรามี่ซึ่งเอาไปใช้ในการออกข้อสอบเยอะที่สุดนะฮะสำหรับสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่ง นะนี่คือสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งอ่ะมาดูสมดุลตัวที่สองครับนะสมดุลประเภทที่สองนะฮะเขาเรียกว่าสมดุลต่อการหมุนครับ อ่าสมดุล ต่อการหมุนนะครับอ่าสมดุลต่อการหมุนอ่าสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งเนี่ยเราก็มาดูว่าใครเป็นสาเหตุของการเลื่อนตำแหน่ง ตัวที่เป็นสาเหตุของการเลื่อนตำแหน่งคือแรง เพราะฉะนั้นถ้าเอาแรงทั้งหมดมารวมกันแล้วเป็นศูนย์มันก็จะเป็นไงไม่มีมาทำให้ใครไม่มีใครมาทำให้มันเลื่อนตำแหน่งจริงป่ะเพราะแรงมันเป็นศูนย์สมดุลต่อการหมุนก็เหมือนกันก็ต้องมาดูว่าใครที่ไปทำให้มันหมุนสิ่งที่ทำให้มันหมุนเขาเรียกมันว่าโมเมนต์ครับนี่ต้องมารู้จักรู้จักศัพท์คำหนึ่งก่อนคือคำว่าโมเมนต์ นะฮะซึ่งโมเมนต์จะมีสองชนิดนะครับโมเมนต์จะมีสองชนิดโมเมนต์ตัวแรกก็คือเป็นแบบนี้ครับนี่สมมตินี่คืออ่าจุดที่ fix นะฮะจุดหมุนแล้วมีแรงกระทำ F ตัวนี้แล้วตัวนี้เป็นระยะ D อ่าเราจะได้ว่าโมเมนต์เนี่ยจะต้องเท่ากับ F คูณ D เป็น F คูณกับแขนของแรงครับตัวนี้ตัวนี้ต้องเป็นระยะตั้งฉาก นะนี่คือโมเมนต์ ซึ่งโมเมนต์มันก็จะมีสองชนิดครับอย่างเช่นกรณีนี้ตัวนี้คือโมเมนต์ตามเข็ม อ่าหมุนตามเข็มนาฬิกา นะครับและอีกอันหนึ่งก็คือจะมีโมเมนต์ทวนเข็มมีอีกตัวหนึ่งครับที่เขาเรียกกันนะฮะสรุปไว้นิดนึงก็คือโมเมนต์แรงคู่ควบ โมเมนต์แรงคู่ควบ นะฮะโมเมนต์แรงคู่ควบเนี่ยอ่าเราไม่ต้องรู้จุดหมุนครับมีแรงตัวหนึ่งมีแรงตัวหนึ่งมี เอฟ หนึ่ง กับมี เอฟ สอง แรงคู่ควบคือแรงที่มีขนาดเท่ากันทิศทางตรงกันข้ามและ และขนานกัน นะฮะกระทำกันคนละจุดนะครับระยะห่างตรงนี้ป๋าตั้งชื่อว่าตัว L แล้วกันโมเมนต์แรงคู่ควบจะเท่ากับ F คูณกับ L ครับนี่นี่คือโมเมนต์แรงคู่ควบ นะฮะจะต้องรู้จักสองคำก่อนโมเมนต์แรงคู่ควบตัวนี้อ่าโอเคนะฮะข้างบนนี่คือโมเมนต์ธรรมดาข้างล่างคือโมเมนต์แรงคู่ควบนะครับอ่าโมเมนต์ธรรมดาก็คือเอา F คูณ D เลย นะฮะแต่โมเมนต์แรงคู่ควบไม่จำเป็นต้องมีจุดหมุนโมเมนต์ธรรมดาต้องมีจุดหมุนนะฮะถ้าวัตถุนั้นสมดุลต่อการหมุนอ่าป๋าใส่ทางด้านนี้ถ้ามันสมดุลต่อการหมุน นะฮะถ้าสมดุลต่อการหมุนจำไว้เลยนะครับอ่ะป๋าขอเขียนนี้แล้วกัน สี่หน่อยแล้วกันนะฮะเราก็ต้องได้อะไรอ่าซิกมาโมเมนต์ต้องเท่ากับศูนย์ครับนี่นี่คือสมดุลต่อการหมุนครับ สมดุลต่อการหมุนคือซิกมาโมเมนต์เท่ากับศูนย์ซึ่งแน่นอนครับก็จะแยกออกมาได้สองตัวก็คือได้อะไร ได้ โมเมนต์ตามเข็ม เท่ากับโมเมนต์ทวนเข็มครับนี่ได้ตัวนี้เลยโมเมนต์ตามเข็มเท่ากับโมเมนต์ทวนเข็มตามเท่ากับทวนไม่มีใครมาหักล้างมัน นะครับโอเคตรงนี้ก็เขียนผิดแล้วกัน ได้อันนี้เลย มีตัวเดียวแยกเป็นสองสภาวะนะฮะได้โมเมนต์ตามเท่ากับโมเมนต์ทวนครับนี่ก็คือ สมดุลต่อต่อการหมุนนะฮะเป็นตัวนี้แน่นอนครับ สมดุลต่อการหมุนก็ต้องเกิดสองสภาวะอีกเหมือนกัน นะฮะก็คือกรณีที่มันไม่หมุนครับโอเมก้าเท่ากับศูนย์โอเมก้าคืออัตราเร็วเชิงมุมนะอ่าอัตราเร็วในการหมุนของมันก็คืออัตราเร็วเชิงมุมกับอีกอันหนึ่งก็คือโอเมก้าเท่ากับคงที่ครับนี่มีสองตัว นะเหมือนกันครับโอเมก้าเป็นศูนย์ก็เรียกมันว่าสมดุลสถิต โอเมก้าคงที่ก็เรียกมันว่าสมดุลจลน์ครับ นะฮะโอเคเพราะฉะนั้นสภาวะสมดุลมันประกอบด้วยสองอันครับหนึ่งก็คือสภาวะที่สมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งครับเป็นสภาวะที่สมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งก็คือตัวนี้นี่คือสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งซิกมา F ตัวนี้เป็นศูนย์อีกตัวหนึ่งก็คือสภาวะสมดุลต่อการหมุน นะฮะสมดุลต่อการหมุนก็ต้องมาดูว่าใครทำให้มันหมุนโมเมนต์ใช่ไหมซิกมาโมเมนต์ตัวนี้ก็ต้องจับเท่ากับศูนย์นั่นก็คือได้โมเมนต์ตามเท่ากับโมเมนต์ทวน นะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายตัวสรุปครับ สุดท้ายตัวสรุปเขาเรียกมันว่าสมดุล อย่าง สมบูรณ์ครับ อ่าสมดุลอย่างสมบูรณ์ก็คือ complete หมดทั้งสองอย่างเลยนั่นก็คือระบบนั้นต้องประกอบไปด้วยทั้งซิกมา F เท่ากับศูนย์และซิกมาโมเมนต์เท่ากับศูนย์ครับนะฮะโดยซิกมา F เนี่ยเท่ากับศูนย์ก็คือต้องได้เป็นซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์ซิกมา เอฟ วาย เท่ากับศูนย์ครับเพราะฉะนั้นในเรื่องสมดุลเนี่ยเราจึงจะมีสมการสำคัญอยู่ทั้งหมดสามสมการคือซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์ซิกมา เอฟ วาย เท่ากับศูนย์และซิกมาโมเมนต์เท่ากับศูนย์ครับ เพราะฉะนั้นในโจทย์เรื่องสมดุลจริงๆแล้วเนี่ยมันจะติดตัวแปรได้มากสุดประมาณสามตัวแปร นะครับเพราะว่าเรามีได้สามสมการแล้วก็ตรงซิกมา F เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ระยะ แรงกระทำแค่เอาดูที่ว่ามันกระทำหักล้างกันหรือช่วยกันพอแต่เรื่องของโมเมนต์มีเรื่องของระยะมาเกี่ยวข้องข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆเหล่านี้จะทำให้เวลาเราเจอโจทย์เราสามารถวิเคราะห์และตัดสินได้ว่าเราจะใช้สมการอย่างไรมานะครับโอเคนี่คือการสรุปเบื้องต้นของเรื่องของสภาวะสมดุลนะครับในทางกลศาสตร์นะครับโอเคหวังว่าคงพอจะกระชับความรู้จัดระเบียบความรู้ให้มันเห็นภาพได้ชัดขึ้นนะครับและเหมือนเดิมนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อยากจะได้คำศัพท์นิยามทางฟิสิกส์เยอะๆแบบนี้สนใจคำไหนชอบคำไหนไลน์เข้าไปที่ ไลน์ at idealphysics ได้นะครับป๋าจะมาทำคลิปแบบนี้ให้กับทุกๆคนได้ดูและถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ไปให้คนได้ดูกันเยอะๆนะฮะกด Subscribe ให้กับป๋านิดนึงจะได้มีกำลังใจในการทำนะครับขอบคุณครับ